วันนี้นะครับก็อยู่ในช่องของเรานะครับบอนสีอรุณรุ่งนะครับแล้วก็อยู่กับแอดแบงค์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้แอดแบงค์จะพามาชมนะครับบอนสีในตู้และเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่คนที่เริ่มหัดเลี้ยงบอนสีนะครับควร มีความรู้ในด้านนี้นะครับนี่นะ แต่แทนนะครับบอนสีต้นนี้นะครับก็เปิดมานานแล้วนะครับแล้วก็เปิดมานะครับตอนกลางวันนะครับแดดเปรี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ข้อควรระวังนะครับเราก็ไม่สมควรเนี่ยครับที่จะเปิดตู้นะครับบอนสีตอนกลางวันนะครับเพราะว่าบอนของเราอยู่ในตู้นะครับค่อนข้างอ่อนแอนะครับแต่วันนี้นะครับแอดแบงค์นะครับมีวิธีนะครับ เปิดบอนตอนไหนก็ได้นะครับที่จะทำให้น้องบอนนะครับไม่ แข็งแรงนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมเห็นเหี่ยวๆแบบนี้นะครับไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าน้องเพิ่งโดนผ่าหัวไปนะครับนี่นะครับแต่จริงๆผ่าหัวแล้วนะครับก็ควรนะครับค้ำน้องไว้แบบนี้นะครับ นี่ นะครับ อันนี้แอดแบงค์เปิดตั้งนานแล้วเนาะนี่นะครับเหตุผลที่น้องยังแข็งแรงอยู่นะครับเพราะว่า แบงค์เนี่ยจะเปิดตู้นะครับในช่วงเช้านะครับแล้วก็ช่วง เย็นนะครับเพื่อให้น้องบอนนะครับสามารถปรับสภาพได้นะครับ ท่านผู้ชมรู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับในสวนบอนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ นี่นะครับ <coughs> วันนี้นะครับเข้ามาในไลฟ์ทั้งทีเดี๋ยวแอดแบงค์นะครับก็จะพามาชมนะครับบอนสีนะครับหายากนะครับแล้วก็ น่าสะสมอีกหนึ่งตัวเป็นบอนเก่าโบราณนะครับต้นนี้นะครับน้องเพิ่งพาหัวไปนะครับน้องชื่อว่าพระอิศวรปราบไตรจักรนะครับ โอ้โหสวยมากนะครับต้นจริงนะครับแล้วก็ต้นนี้นะครับคือสุดปรารถนาคู่กับนางเสือดาวนะครับโอ้โหสวยไม่แพ้กันเลยครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นต้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับ คือ นารายณ์เรืองภพนะครับนี่ลักษณะของใบนะครับต่างจากฮกหลงนะท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าน้องนะครับอยู่ในตับของ เทวดาประจำเสาเรือนนะครับ นี่นะครับ นี่ใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ